โอลิเวียนะครับ เอวา เอมิลี in Paris หรือเปล่าแล้วก็เมีย นะครับเนี่ย ชื่อแต่ละอันนี่แบบรู้แบบมันใครรู้จักบ้างว่าทำไมชื่อเหล่านี้มันเป็นชื่อที่แบบว่าคนชอบ มันเป็นชื่อที่ใช้ได้หลาย แต่ทุกท่านนี้หมายถึงว่ามันมีความเป็นกลางๆไม่เป็นอังกฤษไม่เป็นฝรั่งเศสไม่เป็นสเปน ขายดี อย่างชื่อโอลิเวอร์เนี่ย ถ้าเป็นชื่อที่เป็นคน อังกฤษชื่อโอลิเวอร์ถ้าเป็นสเปนเรียกว่าอะไร
โอลิเวอร์
หรือโอลิเวียเนี่ยถ้าเป็นอังกฤษเรียกโอลิเวียแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาเยอรมันเป็นภาษาฝรั่งเศสจะเป็นโอลิเวียใช่ไหมเออมันรู้สึกแบบเอ้ยมันมันแบบชื่อมันเนี่ยเอ้ยมันแบบมันทันสมัยดีมันมีความ globalize ใช่ไหมพวกนี้อ่ะ นักเรียนดูนี้ครับพ่อแม่ Gen Y นะครับมักจะมีลูก Gen Alpha ตอนอายุยี่สิบเจ็ดนะครับตอนนี้เชเตอร์ก็สามสิบสองก็เลยมาแล้วยังไม่มีลูกเลยนะครับนะ ก็ยากนิดนึงนะครับนะโอเค
คิดว่าจะมีไหมครับ
ไม่เป็นไรครับนะ เก็บเงินไปเที่ยวรอบโลกดีกว่าอ่ะ มาดูแสลงวัยรุ่นเราต้องเจอแน่นอนเฮ้ยมันมันเริ่มไม่ใช่แสลงวัยรุ่นที่แบบว่าเป็นรุ่นพวกเราแล้วไหนดูคำแรกที่มองเห็นไหม ปังมากแปลว่าอะไรปังมาก เลิศนะฮะลั่นเลย โอ้โหลั่นเลย สุดยอด นี่ไหมสุดยอดแปลว่าอะไรสุดยอด สุดยอดนี่เป็นเป็นแบบไอ้คนที่พูดภาษาจีนไหม รู้จักไหมคนภาษาจีนอันนั้นมาเวอร์วังว่าอะไรเวอร์วัง นี่นี่คนที่ชอบพูดนี่เวอร์วังเออเวอร์วัง อันต่อมาตาลาก ตาลากอ่ะแปลว่าอะไรตาลาก เห็นนักเรียนเห็นพัฒนาการคำพวกนี้ไหมอันนี้คำคำรุ่นไหนใช้
แปลว่า
คำเหล่านี้คือรุ่นไหนใช้ รุ่นเราเนี่ยแหละใช้เออ ไหนเราดูซิคำว่ายิ้มอ่อนว่าอะไรยิ้มอ่อน ยิ้มแรงล่ะ มองแรงคืออะไรมองแรง เป็นภาษาอังกฤษว่ามองแทงว่ะมองแทง ฟรุ้งฟริ้งคืออะไรฟรุ้งฟริ้ง
อะไรนะ
ฟรุ้งฟริ้งหมูกระทะใช่ไหมเออกินแล้วก็หัวเหม็นกลับบ้านใช่ไหม มุ้งมิ้งล่ะมุ้งมิ้ง อ่า slow life คืออะไร slow life หืม ใครเล่น TikTok บ้างในนี้ยกมือขึ้น
ทุกน่าจะทุกคนเลยเนาะ
แกรู้ไหมว่าเด็กที่เป็น Gen Alpha หรือ Gen ใหม่ๆเนี่ย เขาเล่น TikTok ไหม ลองทาย เด็กในโรงเรียนโนนสูงเรียนนี้เล่น TikTok ไหมใครรู้บ้าง เล่นหรือไม่เล่น เล่นแต่อันนึงที่เขาไม่เล่นแล้วคืออะไรใครรู้บ้าง Facebook อาจารย์ขอ Facebook หนูหน่อยเดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มหนูไม่ได้สมัครค่ะฮะ อาจารย์เอา ไอ จี ไปได้ไหม ไอ จี มันเข้ากลุ่มไม่ได้ลูก ทำยังไงล่ะคะอาจารย์ เข้าไลน์ไลน์ไม่ได้ค่ะ หนักเครื่อง เอ้า ทำไมเกม Free Fire ถึงเป็นเกมที่เด็กๆชอบกันใครรู้บ้าง เกม Free Fire มันเป็นเกมที่สามารถเล่นในถูกเล่น อาร์ โอ วี บ้างยกมือขึ้น ใครเล่น พับ จี บ้าง พับ จี Mobile เอออ่ะเล่น แล้วส่วนอื่นเล่นอะไร Candy Crush เหรอ อ่ะ ดูตรงนี้นักเรียน มนุษย์หลายงานอดทนต่ำเฮ้ยคำนี้ไม่ใช่คำที่เป็นคำดูถูกพวกเรานะ มันแตกต่างจาก Gen เชเตอร์นะ Gen เชเตอร์คือ Gen Y ไม่ชอบแค่ไหนก็อดทนทำไม่ได้พูดเล่น แล้วเชเตอร์ก็พาเขาไปส่ง เขาถามว่า where is Mary Saint Mary College เขาถามเชเตอร์ Mary Mary อะไร Mary พาเดินไปส่งโรงเรียนมารีนะครับ ไกลมากจากตลาดย่าโมนักเรียนที่สภาพนะ แล้วนั่นเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆในชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากพูดภาษาอังกฤษได้ว่ะ ภาษาอังกฤษมันมันทำให้เราแบบว่าหลุดออกจากตรงนี้ จากกรอบทางความคิดเราได้ ภาษาอังกฤษมันเหมือนเป็นห้องสมุด ห้องสมุดกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีแล้ว นักเรียนนึกดีๆนะ สมัยนั้นเรายังไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรทั้งสิ้น สิ่งที่นักเรียน สามารถช่วยเหลือเขาได้คืออะไร เขาหลงทางเราอยากช่วยเราทำอะไรได้บ้างคำเดียวตรงๆนะเราย้อนกลับไปยังนึกถึงว่าเออเป็นความภูมิใจหนึ่งในชีวิตเจเตอร์บ้านแต่ก่อนอยู่แถวตลาดย่าโม ใครรู้จักตลาดย่าโมมั้งเคยไปไหมตรงข้ามกับเดอะมอลล์อ่ะอ่ะเจเตอร์ดันไปเจอฝรั่งคนหนึ่งเขาเดินหลงทางมา เออนี่เชเตอร์ก็พูดตรงๆเชเตอร์ถ้าไม่ติดว่าสอบติดครูก็จะไปอยู่ต่างประเทศแล้วเหมือนกัน พอสอบติดครูปุ๊บมีหนี้สหกรณ์ลาออกไปไหนไม่ได้แล้ว เออซวยเลยนะครับ ติดกับดักนะครับสหกรณ์นะอ่ะห้องนี้ถามใหม่ทีนึงใครคิดว่าตัวเองอยากจะไป settle down somewhere outside Thailand? I don't want to be here anymore. I just want to be free from everything in Thailand. I want to be someone that can be something else in other countries. Raise your hands up, please. ไม่มีเหรอ ใครอยากไปต่างประเทศ ใครอยากอยู่ต่างประเทศ อ่ะ ตอนนี้เนี่ยอ่ะ เอามือลงนะครับ ใครอยากไปอเมริกา ออสนะโผล่มาอีกทีโอ้ยทำไมคุณครูหน้าเปลี่ยนอ๋อครูไปเกาหลีมาลูก <laughs> อ่ะ มันเป็นเส้นทางชีวิตเชเตอร์นะ เส้นทางนั้นที่ว่าก็คือเชเตอร์สอบได้ top วิชาภาษาไทยกับสังคมศึกษา เออ ของโรงเรียนราชสีมานะ สอบโอเน็ตปีนั้นได้ top ทุกคนอุ้ยต้องเป็นครูภาษาไทยแน่ๆเลย ต้องไปเรียนต่อครูสังคมแน่ๆเลย แต่เชเตอร์มีจุดเปลี่ยน ก่อนที่เชเตอร์เรียนจบ
ตามการแสดง
ครับ
ลืมนามสกุลนะ อาจารย์ท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะอาจารย์สุชาวดีนะคะอาจารย์คงนะคะขออนุญาตสั้นๆนะคะง่ายๆนะคะแล้วก็อาจารย์เชสแล้วก็รวมถึงอาจารย์ต้อยสมร แล้วก็อาจารย์นุ่นนี่แหละนะคะวันนี้นะคะในเป็นส่วนหนึ่งนะคะของรายวิชาเตรียมฝึกนะคะที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมนะคะให้ปีสี่ก่อนจะออกนะคะไม่ใช่อะไรก็ได้เราไม่ทำนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นส่วนหนึ่ง แล้ววิทยากรที่มานะคะ มีความรู้ความเนี่ย พร้อมทั้งสองท่านเลยนะคะเก็บเกี่ยวความรู้ให้ได้มากที่สุดค่ะนะคะโอเคนะคะไม่เสียเวลาค่ะเราจะได้ลุยไปด้วยกันนะคะขออนุญาตเปิดงาน
เหรียญ
ใครเป็นลูกศิษย์บ้างยังเลย ไม่มีเลย
<laughs> มีไหมครับมีลูกศิษย์จากโนนสูงศรีธานีไหมในห้องนี้อ่าอยู่ตรงนี้นี่เอง
เอาคนเดียวเลยดูหน้าคนเดียวเลยครับสองคน
โอเคครับอ่ะ ทีนี้นะครับในวันนี้ก็จะเป็นการ
เดี๋ยวมาทำอะไรวันนี้มาทำอะไร
มาแสดงทอล์กโชว์ครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับก็ในวันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนเนาะ ครับผม
ครับ
สาม
ราชภัฏโคราชกลับมาเป็นวิทยากรครับในการ
สามก็ได้สองค่ะ สองค่ะ สามค่ะ
แนะนำการฝึก การ ที่โรงเรียน
นี่แหละ นี่แหละ
ทางครับ
ตงซาบูชีเชียงชีตง ป๊อปอาริยามาก พี่ป๊อปสวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ
พ่อเปิดไลฟ์ทำไมเขา
ครับวันนี้ก็มาเป็นวิทยากรนะครับในการให้นักศึกษาราชภัฏนครศรีมาครับก็มากับผู้เชเตอร์และ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีมา ก็ให้ความรู้กับนักศึกษาปีปีสุดท้ายปีสี่ปีห้า เกี่ยวกับการทำการออกไปฝึกสอนจะต้องทำยังไงบ้างครับ นี่ก็วันนี้วันที่ ที่สิบ กันยายนสองพันหกสิบเจ็ดนะครับเช้าๆครับ นี่ก็มาราชการนะครับมาให้ความรู้กับนักศึกษา ครับ
มีใครสนใจแบบทำ เอช อาร์ บ้าง Human Resource
นะ มั่นใจในตัวเอง นะครับดังนั้นผู้เรียนแบบนี้เป็นผู้เรียนที่ ไม่ค่อยหืออือกับเราหรอก ไม่ค่อยแสดงความคิดเห็นที่มันแตกแยกกับเราหรอกเราพูดอะไรมาก็ไปด้วยนะครับในชั้นเรียนเราก็จะเห็นเพื่อน นะครับที่มีลักษณะแบบนี้เหมือนกันเนาะ อ่ะต่อมาผู้เรียนที่เป็นลักษณะเป็นแบบเป็นแบบคนที่ แบบร่วมมือ เป็นแบบไหนแบบร่วมมือนักเรียนลองอ่านสิ เป็นคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยพอได้ทำงานกลุ่มมีความสุขได้ออกความคิดเห็นอย่างเงี้ย ในห้องนี้ใครเป็น พอทำงานกลุ่มรู้สึกแบบว่า happy ได้คุยกับเพื่อนแล้วเอ้ยได้อยู่กับกลุ่มเพื่อนนี่แบบดีใจมากแต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งเวลาจับกลุ่ม ใครเคยรู้สึกว่าตัวเองต้องแบบว่าวิ่งหากลุ่มอื่นกลุ่มนู้นกลุ่มนี้บ้าง เอออันนี้คือปัญหาอันหนึ่งของการทำงานแบบเป็นกลุ่มนะครับถ้าเกิดมีโอกาสได้สอนต้องดูนักเรียนในกลุ่มนี้ด้วยนะครับกลุ่มต่อมาแบบหลีกเลี่ยงหลายๆคนเป็น หลีกเลี่ยงคืออะไรเป็น ใครเป็นเพื่อนกันเนี่ย อ่ะผู้เรียนแบบแข่งขัน เฮ้ยเจอประจำเลยผู้เรียนแบบแข่งขันเป็นยังไง เป็นไก่ กระต๊อกอย่างเงี้ยเหรอ แข่งขัน เป็นที่หนึ่งในห้องแข่งขันวิชานั้นวิชานี้เฮ้ย วิชาคณิตเนี่ยกู top แน่มึงเจอแน่ แล้วก็แข่งได้คะแนนออกมาเฮ้ยวิชานี้กูไม่ค่อยได้อ่านนะผลสอบมามึง top อย่างเงี้ย อันนี้คือผู้เรียนแบบแข่งขันเคยเห็นไหม มีไหมสมัยนี้ยังมีอยู่ไหม นักศึกษามีไหม ไม่มีแข่งแล้วโอเค อ่ะสุดท้ายเอ้ยยังไม่สุดท้ายนะครับนักเรียนเป็นผู้เรียนแบบมีส่วนร่วมเป็นยังไงเป็นผู้เรียนแบบมีส่วนร่วม เคยมีไหมเพื่อนที่แบบว่าครูทำกิจกรรมอะไรมาก็จะพยายามช่วยเหลือคุณครูทำกับคุณครูตลอดเลยคุณครูให้ทำอะไรก็ทำไปหมดเลย มีจริงๆนะ ย้อนกลับไปสมัยเรียน No is I want go เก่งมาก อ่าต้องเหมือนกับเพลงนี้นะครับ โอ๊ยดูไม่รู้เลยว่าปีแล้วเล่นละครเวทีเรื่องอะไรกันเนาะ เออจริงๆปีนี้นะครับและละครเวทีปีนี้ดูทุกปีเลยนะครับผมนะ
ด้วยเรื่องอะไรการการที่เราตั้งเป้าไว้ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับขอให้มีความสุขเจริญในอนาคตแล้วก็มีเงินทองมากมายนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ยังยังผมไม่ได้อวยพรเลยอ่ะอวยพรก่อนนะครับอ่าของคุณครูนะครับนะอ่ะเนื่องจากคุณครูเป็นคริสเตียนนะครับนะก็ขอพระเจ้านะครับอวยพรให้กับทุกคนนะครับขออำนวยอวยพรนะครับอ่าขอเสริมกำลังนะครับขอพระองค์ทรงอ่าเป็นกำลังนะครับดึงคนชาวต่างชาติที่พูดภาษาอังกฤษเก่งๆมาหาเรานะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับได้รับนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
อ่าได้นะครับ
ได้รับพรประเสริฐนะครับได้เจอกัลยาณมิตรแล้วก็ขอให้มีเพื่อนร่วมงานแล้วก็มีเจ้านายที่ดีนะครับขอให้เรามีความสุขในการฝึกงานนะครับในปีที่จะมาถึงนี้นะครับเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรพระจิตเอเมนครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ อาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ ก็อาจจะมีคำกล่าวขอบคุณเล็กๆ น้อยๆ ที่แอบเตรียมมาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ อาจจะไม่เวอร์มาก แต่ก็ในนามของนักศึกษาทุกคนในห้องนี้นะคะ เป็นนักศึกษา Bachelor of Arts in English นะคะของเอ่อนครราชสีมาราชภัฏ University นะคะ ขอแสดงความขอบคุณนะคะจากหัวใจนะคะสำหรับการบรรยายในครั้งนี้นะคะ คุณครูทั้งสองท่านก็ได้มอบความรู้ที่มีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์มากๆนะคะ ในการสอนอบรมเรื่องการฝึกงานหรือว่าฝึกประสบการณ์วิชาชีพในโรงเรียนเนี่ยว่าต้องมีแนวทางแบบไหนกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่เอามาสอนในวันนี้จะบอกว่าได้ความรู้มากๆเลยค่ะไม่เพียงแค่ทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับเด็ก ๆนะคะ แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับเอ่อนักศึกษาหลาย ๆ คนนะคะ ที่อาจจะอยากจะไปเรียนต่อในปบัณฑิตอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะและค่ะแล้วก็เอ่อพวกเราทุกคนนะคะ แล้วก็ดิฉันนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะคุณครูคงศักดิ์หงกลาง และคุณครูอัคเชษฐ์แตงโสภานะคะ
ค่ะ
เอ่อที่สละเวลาและพยายามมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ที่ทรงคุณค่า ขอบคุณสำหรับความตั้งใจและความรู้ที่ท่านทั้งสองได้ให้กับเรานะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะมีโอกาสกลับมาบรรยายให้เราฟังอีกครั้งหนึ่งในอนาคตนะคะ ขอให้ท่านทั้งสองนะคะมีความสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกด้านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ปรบมือหน่อยค่ะ
ขอบคุณเลยค่ะ
ไหนใครบอกว่าจะให้ร้องเพลง
Next time ครับ say bye.
บาย ฉี่นี่ หนูฝึกโรงแรมที่เกาะช้างค่ะ ใช่ คนนี้ไปสนามบินค่ะ สมมติว่าสอนมาแล้วใช่ไหมคะวิธีการเลยหนึ่งเราจะมีเรื่องราวแล้วก็
ครับ เรื่องราวอ่าได้ได้ได้ครับผม
feel เรื่องเล่าก่อน นะคะ แล้วทีนี้ค่อยสอดแทรกความรู้เข้าไป
โอเค อ่า
เราอาจจะมีเนื้อหามาแบบว่าเอ่อจากจากประสบการณ์ที่เรียนมานะคะหนูว่าแบบนี้น่าจะสนใจมากกว่าคือ
ครับ
สมมติเราอาจจะแบบมีเรื่องเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจให้เด็กฟังก่อน
อือฮึอือฮึ
แล้วเราค่อยซ่อนเนื้อหาสอดแทรกเนื้อหาเข้าไป
สมมุติเอาเป็นเรื่องสถานการณ์ในปัจจุบันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเลยโอเคครับ
ใช่ค่ะ ใช่ก็ feel เล่าเรื่องว่าอ่ะสมมติว่าวันนี้เราอยากจะเดินแต่เดินไปเจอฝรั่ง
อือ อือฮึ
แต่จะพูดว่าเราเดินอยู่บอกฝรั่งว่ายังไง
อือฮึ อ่าโอเค
Hello walking over here เนี่ยประมาณนี้ค่ะ
Hello อ่าโอเค Hello welcome
Hello I'm Hello welcome have room
have no <laughs> เฮ้ยแต่อย่าว่าไปนะนี่มันใช้สอนได้นะครับ
<laughs>
room have เห็นไหมมีคำว่า
ได้
have ใช่ไหมเออเป็นการสอนแบบ
ใช่
present simple อ่าตัวอย่างที่ดีครับตบมือให้เพื่อนหน่อย
ใช่ค่ะ ก็อาจจะพอ เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าค่ะ ก็หลังจากที่สอนไปเราทวนเนื้อหาอีกสักรอบก่อนจะจบคลาสดีกว่า
โอเคครับ
เป็นการสรุปเนื้อเรื่องว่าวันนี้เราเรียนอะไรไป
อ่าฮะ
แล้วก็ตั้งคำถาม ให้เด็กหัดตั้งคำถามค่ะ
เช่น
เช่นแบบว่าเอ่อมีใครสงสัยไหมว่า
อือฮึ
ทำไมต้อง have room วันนี้ อะไรประมาณนี้
เออ
แล้วถ้าใช้บริบทอื่นจะเป็นยังไง
อ่า do you know why we have to ask do you have room?
ยา
เออ why?
room for rent why ประมาณนี้ค่ะเด็กจะได้เกิดการตั้งคำถามแล้วก็จำได้ในสิ่งที่เราสอนและ
โอเค อือฮึ อ่า
เราต้องอาจจะมีการ
มีการตั้งคำถามเนาะใช้คำใช้การตั้งคำถามในการเชิงสอน
ใช่
แล้วก็มีตัวอย่างสถานการณ์จำลองนะครับ โอเค ขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนคนนี้หน่อยครับชื่อ
แกสลีนาค่ะ
แคสลีนาอ่ะแคสลีนาดึงเพื่อนมาคนหนึ่งครับเนี่ย
เอาบอกต่อบอกต่ออ่าใช้วิธีน่ารัก
เชิญชวนเพื่อนมาอีกหนึ่งคนแล้วมัธยมครับ
หนึ่งกรุ๊ปหนึ่งหนึ่งแถวตรงไหนก็แล้วแต่โอเคครับ
ครูพี่เนย
ครูพี่เนยเชิญครับครูพี่เนย อันนี้นิดหน่อยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสมมุติสมมุตินะครับ
อ่ะต่อมือให้ครูพี่เนยหน่อยครับโอเคน่ารักมาก
สมมติว่าอยู่อ่ะครูพี่เนย
อยู่ที่ไหน
เมื่อลืมถามเนาะ
ครับ
สภาพแวดล้อมของโรงเรียนเมื่อกี้คุณครูแคสโซลีนาน่าจะเป็นที่ไหนครับ
ชายป่าชายเขาหรือในกรุงเทพครับ
อ่ะคุณครู
เอาหลังทานอาหารอ่าเอาบอกสถานการณ์ในโรงเรียนเป็นแบบไหน เด็กระดับไหนแนะนำตัวเองด้วยนะครับเชิญครับ
ค่ะ ชื่อครูบัตเตอร์นะคะ
ครูบาร์เตอร์นะครับโอเค สอนที่ไหนครับโรงเรียน
สอนเอา
สมมุติเลยสมมุติเลย
สอนที่ปากคาดพิทยาคมค่ะ
อ่าโอเคครับ
จังหวัด บึงกาฬ
โอ้มไหนครับ สอนเด็กมไหนเอ้ยเด็กฝั่งนี้ปเนาะปอ่าฝั่งนี้ป
ม สอนเด็กประถมดีกว่าค่ะ
อ่าสอนเด็กประถม
มัธยมมันดื้อ
อ่า <laughs> ประถมอะไรดีครับ
อืมปหนึ่งแล้วกัน
อ่าเป็นปหนึ่งเลย ถ้าสอน present simple ปหนึ่งเนี่ยคำศัพท์ต้องแบบ basic basic เลยนะอ่าสอนยังไงดี
ยังมากครูไม่ค่อยแน่น
สอนเป็น daily routine ได้ไหมถ้าเราสอนปหนึ่งเรามีกิจกรรมที่เด็กๆทำตอนเช้าเป็นอะไรบ้าง
ข้าว
กินข้าวอ่า
ข้าวอะไรอย่างเงี้ย
I อะไรลูก I
เอาไม่ตอบ I eat เอาไม่ตอบ
ค่ะ วันนี้นักเรียนทานข้าวกับอะไรคะข้าวเช้า
อืม
ตอบคุณครูได้ไหมคะ
What do you eat this morning อ่าถามอ่ะตอบสินักเรียนกินอะไรมาเมื่อเช้า
ทานอะไรมาคะ
Nothing.
ส้มแท
ส้มตำ
For this morning.
Yeah. I eat ส้มตำ for this morning. อ่ะ everybody repeat after teacher Butter.
Repeat อะไรอะ
Repeat.
สอนสอนน้อง
อ่า
Uh, repeat after me นะคะ
อืม
นะคะ
อ่าไออีส้มตำใช่ไหมเออมีอะไรอีก
แปรงฟันแปรงฟันไหมมาโรงเรียน มาโรงเรียนอย่าลืมแปรง
<laughs>
แปรงห้องน้ำให้แม่ด้วยลูกก่อนไปโรงเรียน
ตีของตัวเองอยู่
เด็กเด็กปหนึ่งครับ daily routine ตอนเช้าทำอะไรอีกเนาะ
ถ้ามาโรงเรียนนักเรียนพูดว่าอะไรคะ I go I go
I go to school.
อุ๊ยเก่งมากค่ะ Clap your hand ค่ะ
อุ้ยน่ารักที่สุด อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับเนาะเราก็สามารถใช้ daily routine ในการสอนเด็กประถมได้เนาะขอเสียงตบมือให้กับคุณครู Butter นะครับผมครู Butter เลือกเพื่อนมาหนึ่งคน
อะไรนะ บาบาอะไรนะบาบาเดอร์
Butter
แปลว่าอะไรนะ
เนยครับ
อ๋อเหรอ โอ้ต้องบอก
เป็นภาษาอังกฤษแบบอเมริกันใช่ไหมอ่านตัว T เป็นตัว D butter
อ่า
Teacher อะไรครับ
teacher กล้วยใช่ไหม teacher อะไรอาเชิญครับอันนี้นิดนิดหน่อยครับอ่า teacher อะไรนะ อ่า
อ่าขอเสียงตบมือให้กับคุณครูอะไรครับคุณครู
ให้ คุณครู
คุณครูปอเปียะครูปอเปียะนะครับครูปอเปียะฝั่งมาเลือกฝั่งครูมัธยมได้นะ
ปอเปียะ ครับเชิญครับ
สอนอะไรดี
ค่ะ ชื่อครูปอเปียะค่ะ
ครูปอเปียะสอนเด็กปไหนดีครับ
สอบ ปปสองแล้วกันค่ะ
เด็กปสองอ่ะเด็กปสองเด็กปสองก็จะมีการใช้กิจกรรมในการออกกำลังกายเนาะแบบเต้นตามเพลงเนี้ยมาประกอบได้คุณครูใช้อะไรดี อืม
เพลงเอ่อ
อืมได้ นะ
Baby Shark
Baby Shark ใช่ไหม
basic สุดๆไม่ต้อง
อ่า อืม อะไรร้องเพลงหนึ่งสองสามอ่ะ baby จืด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 
Baby
baby จืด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  มีท่าไหมคุณครู คุณครูพาติกเต้นต้องทำท่าให้เด็กดู
อ๋อ เราอยากให้เด็กนักเรียน
ฮัลโหลอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูปอเปี๊ยะด้วยครับน่ารักเลยทีเดียวอ่าเราก็ใช้เพลงเป็นสื่อได้แล้วครูปอเปี๊ยะเลือกครูมัธยมมาสักคนหนึ่งครับแล้ว
จะถามนิดนึงเพลงนี้เพลงจะใช้ช่วงไหนดีของการเรียนการสอน
ครับผม ใช้ในการ introduction ได้เนาะก่อนเข้าชั้นเรียนเนาะนักเรียนเนาะมีแบบว่าเวลา
อ๋อ ให้ เด็กยกแข้งยกขา
ใช่ให้มีแบบความ active นะครับอ่าตอนนี้ Baby Shark มองหาแล้วครับ
ทีเนาะ อ่า ใช่ครับ
ครูยะเอ๋ย
อายะเอ๋อตบมือคุยะเอ๋ยครับเชิญครับอันนี้นิดหน่อยลูกอ่านิดหน่อยครับเชิญครับเชิญครับอ่าเล็กน้อยโอเคครับนี่มาสร้าง
ครูยะเอ๋ย
สีสัน ทำสีสัน
Come to the front อ่ะ Come to the front hurry up hurry up <laughs>
to the front up <laughs> คนละเจนเลย อืม
เนี่ยครูยะโอยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูยะโอยอีกรอบหนึงครับ
คุยะเอ๋ยครับ ยะเอ๋ยเหรอ
อ่ะ
คุยะเอ๋ยอ่าเชิญครับ
สวัสดีค่ะชื่อคุณครูจ๊ะเอ๋ยค่ะใช่ค่ะ
อืม สวัสดีครับ จ๊ะเอ๋ย
ครูจ๊ะเอ๋ยสอนมอะไรครับวันนี้
เอามอเลยเหรอคะ
มครับใช่ครับ
สักมมหกเหรอ
อ่า
มหกอุ๊ย เออโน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 สั่งงานแล้วก็จบเลยโอเค
อ่ามหกครับสอน
มหกแล้วกันค่ะ
สอนก่อนเข้ามหาลัย present simple ทำยังไงดี
ฮือระบาดนี้ ฮือตอนมหกก็ อุ๊ยนึกไม่ออกอ่ะ
เราโดนบังคับท่องคำศัพท์ไหมอะไรอย่างนี้ไหม
โดนค่ะโดนค่ะ
อ่า ถ้าไงบอกสั่งนักเรียนสิว่าให้เรียนทำอะไรดีอ่า
อ่าน กริยาช่องสามค่ะท่องกริยาช่องสาม
ท่องประจำเลยไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ่านะนักเรียนไปท่องกิริยาช่องอ่ากริยาสามช่องใช่ไหม
ใช่ค่ะเออเออสามเออเออกริยาสามช่องเบอร์เบอร์นิดนึง
ท่องกิริยาสามช่องให้นักเรียนทำอะไรดีครับลูกมหกแล้ว ต้องเตรียมเข้ามหาลัยทำอะไรดี
อ่า อะไรนะ ติวค่ะ
ไปติวอ่าติวทั้งวันเลยอ่ะ
ติว
เจ้าโอ๋ยเป็นคนติวได้ไหม
หนูเหรอไม่ได้ค่ะ
อ่าฮะ ทำไมอ่ะ
ขนาดพูดหนูยังพูดไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> อ่ะแล้วนี้เราถ้าเกิดเราพูดไม่รู้เรื่องเราไปจ้างเขาดีไหมจ้างใครดีจ้างติวเตอร์คนไหนมาดีให้มหก
ติวเตอร์
จ้างใครดีจ้างใครดีช่วยกันคิดสิลูก
ขายเหรอ
อ่ามีใช่ไหมมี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 เพื่อนที่สอนไหม
มีมีมีค่ะ มีค่ะเคยเคย
อ่าสมมติเอาเพื่อนเพื่อนคนนั้นมาสอนติวใช่ไหม
เคยเคยเห็นเพื่อนคนหนึ่งเขาเคยแบบไปอยู่
อ่าโอเคแบบเป็นติวไปอย่างนี้อ่ะถ้าเป็นมหกนักเรียนคิดว่าเราเราสอนเขาได้เยอะไหม
ใช่ค่ะ ไม่อาจอาจจะครึ่งครึ่งกลางๆค่ะ
ไม่ เด็กมหก เด็กมหกแต่ก่อนพอสอนได้นะแต่นี้เด็กมหกสมัยนี้ก็คือเขาเตรียมเข้ามหาลัยใช่ไหมเขาต้องทำแฟ้ม ใช่ป่ะ
พอร์ตทำพอร์ต
เออทำ port ทำแฟ้มพวกนี้ใช่ไหมครับกลุ่มพวกเราใช้ port ในการยื่นมาหมดเลยไหมเนี่ย ไม่
ไม่
สอบตรงนู่นนี่นั่นเลยใช่ไหมอ่าโอเคขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนหน่อยครับ เลือกเพื่อนมาอีกคนหนึ่งปิดท้ายปิด job คิดว่าตัวแม่ตัวมัมที่สุดครับเร็วหนึ่งคน เลือกให้หน่อยเร็วตัวแม่ตัวมัมหนึ่งคน Teacher เอิร์ธขอเสียงปรบมือกับ Teacher เอิร์ธครับมา มาปิด job นะครับนะ ก่อนที่เราจะจบนะครับ ในวันนี้นะครับ สอนมอไหนดีนะครับ สอน Present Sim อย่างไรให้ได้ผลมากที่สุด
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อครูเอิร์ธนะคะ
ครับผม ครูเอิร์ธสอนอยู่โรงเรียนไหน
อ่าโรงเรียนวัดอุตุน้อยค่ะ
วัดอุตุน้อย นักเรียนชั้นมไหนครับ วันนี้ที่จะสอน
อ่าเป็นชั้นมดินแดงค่ะเราเล่น เป็นชั้นมปลายแล้วกันค่ะ
ชั้นมปลายสี่ห้าหกเนาะอ่ะไม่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 เจาะจงว่ามไหนอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สอน Present Sim สอนยังไงดีครับ
เอ่อจริงๆมปลายเป็นเอ่อค่อนข้างโตแล้วนะคะ สมองก็อาจจะเท่าๆเราตอนนี้เลยนะคะคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสอน
ครับ อ่า
Present Simple Tense ของมปลายก็คือเขาอย่างที่เอ่อคุณครูพูดนะคะว่าเด็กมปลายอาจจะสอนได้ไม่เยอะก็คือ
ครับ
เราสอนเท่าที่พอสมควรแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดมันต้องเคลียร์และชัดเจนนะคะก็คือก็อาจแนะนำง่ายๆเป็นให้เขาเห็นเป็นรูปธรรมมากที่สุด
อ่า อืม
เท่าที่จะทำได้
เอาสถานการณ์จริงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแบบเขาจะไปเรียนต่อไหนใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบสถานการณ์จริง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ เอามาใช้ในการเสริมการสอนเนาะ
ก็อย่างเช่น ใช่ค่ะมันต้องเข้าใจง่ายแล้วก็อย่างที่อาจารย์พูดมาก็คือต้องสรุปให้เขาฟังด้วยว่าที่สอนไปทั้งหมดมันคืออะไร
ครับ อ่า
มันจะได้เข้าใจและเด็กเขาก็จะอ๋อวันนี้จุดประสงค์ในการเรียนเอ่อ purpose อะค่ะประมาณนั้นเออวัตถุประสงค์ในการเรียนที่เรียนมาทั้งหมดนั่งฟังหาวนอนไม่ได้ตั้งใจเรียนบางคนจดบางคนไม่จดและนี่คือสิ่งที่เขาอาจารย์สอนทั้งหมดวันนี้ก็คือต้องสรุปให้เด็กฟัง
purpose นะครับโอเค อือฮึ
เพื่อที่จะให้เขาเข้าใจว่าอาจารย์สอนอะไรในวันนี้
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนหน่อย
ประมาณนั้นค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ อ่ะ โอเค เอาล่ะ ทุกคนตบมือหนึ่งครั้งอีกแล้ว ตบมืออีกครั้ง ครับ